สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View Advice มากกว่าที่คุณคิด ASUS In Search of Incredible และ ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้
สวัสดีครับ ทุกท่านกำลังรับชมรายการ OverclockzoneTV ทางช่อง YouTube และหน้าเว็บไซต์ overclockzone dot com ครับ ขณะนี้ผมนัท MyStery ครับกำลังดำเนินรายการนะครับ วันนี้ผมมีอุปกรณ์ Gaming Gear นะครับ มาแนะนำให้สาวกชาว gaming ทั้งหลายได้ดูกันนะครับ เหมือน present หน้าชั้นยังไงไม่รู้นะฮะ ก็สบายๆ สไตล์เราเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นอุปกรณ์ Gaming Gear นะครับ เป็นเป็น Mouse เป็น Mouse ที่เอาไว้สำหรับสาวกคนเล่นเกมเหมือนที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี่นะฮะ คือ Mouse เนี่ยมันเป็นอาวุธหลักเลยนะครับ อาวุธหลักที่คนเล่นเกมจะต้องต้องมีของดีๆไว้นะฮะ คือมีดีไว้มันมันอุ่นใจเวลาเราเล่นเกมนะครับ เดี๋ยวเวลาแพ้เพื่อนมันจะเป็นข้ออ้างได้ Mouse ไม่ดี จอยเสีย ปุ่มไม่ดี <laughs> นะครับ ก็วันนี้มีมา สอง ตัวนะครับ จริงๆมันรุ่นเดียวกันนะครับ จากทาง COUGAR นะครับ คือ COUGAR สองร้อย เอ็ม นะครับ Gaming Mouse นะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูทีละตัวนะครับ พร้อมๆกัน ยังไง ก็ดูพร้อมกันมาทั้งสองตัวนะครับ เพราะว่ามันมากันคนละสีกันนะครับ เป็น Black Edition แล้วก็ Orange Edition นะครับ อ่ะ แกะกันทีละกล่องก่อนนะครับ แต่ว่าดูพร้อมๆกันนะครับ <laughs> บางทีบางทีพูดเองก็งงเองนะครับ อ่ะ ผมแกะทีละตัวนะครับ ตัวแรกเนี่ยจะเป็นตัว Orange Edition นะครับ จะเขียนอยู่ด้านหน้ากล่อง Orange Edition นะครับ ออกมาในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะเจอกับนี่เลย User Guide นะครับ หรือคู่มือนั่นเองนะครับ บอกถึงรายละเอียดต่างๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรละนะครับ บันเดิลมีแค่ User Guide อย่างเดียว แล้วก็แกะตัว Mouse มาให้ดูนะครับ นี่พื้นๆเนี่ยตัว Mouse เนี่ยจะเป็นสีดำนะครับ ไม่ได้เป็นสีส้มทั้งอันแต่อย่างใดนะครับ เป็นสีดำแล้วก็คาดส้มนะฮะ อย่างนี้ บริเวณด้านบนตรงนี้นะครับ วัสดุที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นพลาสติกนะครับ จะหุ้มด้วยยางอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าพื้นผิวตรงนี้มันจะหนืดๆเกาะมือนิดนึงนะครับ มันจะไม่ลื่นนะฮะ เวลาเราสัมผัสมันจะแน่นมือนะครับ รวมไปถึงด้านข้างนะฮะ ด้านข้างก็จะเป็นพลาสติกนะครับ ก็มีสีส้มนะครับ แล้วก็ดีไซน์สามแถบนะครับอ่าแล้วก็มีส่วนเว้าที่เอาไว้รองรับกับนิ้วมือของเราเวลาเราจับนะครับ มันจะได้ดูแน่นแล้วก็กระชับ ด้านข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับ เป็นลักษณะเดียวกันนะฮะ มาดูปุ่มกันบ้างนะครับ ก็จะเป็นปุ่มนี่เลย ปุ่มแรกเลยตรงกลางเลยนะครับ เอาไว้สำหรับปรับค่า ดี พี ไอ นะครับ เพราะว่า Mouse ตัวนี้เนี่ยสามารถรองรับ ดี พี ไอ สูงสุด สองพัน ดี พี ไอ นะครับ ถัดขึ้นมาก็จะเป็นปุ่ม scroll นะครับ เป็นลูกกลิ้งเลื่อนไปเลื่อนมานะครับ เป็นมาตรฐานของ Mouse ทั่วไปนะครับ แล้วก็ปุ่มคลิกซ้าย คลิกซ้าย คลิกขวานะครับ อยู่กันครบนะครับ ด้านข้างนะครับ ก็จะมี สอง ปุ่ม นะฮะ back กับ forward นะครับ กลับไปแล้วก็ไปด้านหน้านะฮะ โลโก้ตรงนี้นะครับ ก็จะมีไฟ แอล อี ดี นะครับ สีส้มอยู่นะครับ รวมไปถึงตรงบริเวณ scroll ตรงนี้นะฮะ ตรงลูกกลิ้งเนี่ย ก็จะมีไฟสีส้มเหมือนกัน ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นพื้นผิวสีส้มนะครับ แล้วก็จะมีโลโก้ต่างๆมากมาย รวมไปถึงเลเซอร์นะครับ อยู่บริเวณนี้เลยนะฮะ ก็จะมีเขียนกำกับไว้ชัดเลยนะครับ สองพัน ดี พี ไอ นะครับ รวมไปถึงรุ่นนะครับ สองร้อย เอ็ม ความยาวของสายนะครับ ยาว หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ แล้วก็หัวเชื่อมต่อเนี่ยจะเป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็จะมีโช้คกันสะบัดมาให้นะครับ อันนั้นมันลดนะฮะ นี่โช้คกันน้อยนะครับ แล้วก็ ตัวสายนะครับ สายจะเป็นแบบสายถักนะครับ ตัวนี้จะ คงทนนะครับ มันจะไม่ขาดง่ายๆนะฮะ นี่ อ่า นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Orange Edition หรือสีส้ม Edition นะครับ เดี๋ยวเราดูอีกตัวหนึ่งนะครับ Black Edition หรือสีดำนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าสีดำเนี่ยเปิดออกมาแล้ว ทุกอย่างเหมือนกับสีส้มนะครับ ก็จบเลยนะ อ่า เพราะมันต่างแค่สีนะครับ ต่างสีได้นะครับ แต่ว่าแตกแยกอย่าแตกแยกเลยนะครับ เอ๊ะอะไรนะครับ เอ๊ะมันแกะยากเลยทีนี้พอเล่นเรื่องสีปุ๊บนะครับ อ่า ต่างคนต่างสีนะครับ แต่ว่าใจเดียวกันนะฮะ กุมภำอะไรกันนะครับ อ่า แกะออกมาด้านในก็จะมีเหมือนกัน นะครับ ดินสอถือไว้ทำไมลำบาก ปึ๊บ นี่นะครับ ก็จะมีคู่มือเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัว Mouse นี่เดี๋ยวเทียบให้ดูกันแบบ ชัดๆเลยนะครับ นี่เลยนะครับ สองตัวเนี่ยผมสังเกตเห็นแล้วมันไม่เหมือนกันนะครับ อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของสีนะครับ ผมว่ามันคนละรุ่นแน่นอน เพราะว่าอันนี้มันมีปุ่มนะครับ back กับ forward อันนี้ไม่มี นะครับปะโถป้าเอ้ยมันยังจะกล้าเล่น นี่มันอยู่ฝั่งนี้นะครับ เหมือนกันปุ่ม back forward นะครับ แต่ว่าต่างกันแค่สีตรงนี้เท่านั้นเองนะครับ ในส่วนของ แอล อี ดี นะครับ ทั้งสองตัวเป็นสีเดียวกันนะครับ นั่นก็คือสีส้ม เพราะว่าเอกลักษณ์ของทาง COUGAR ก็จะเป็นสีส้มนะฮะ ก็จบกันไปนะครับสำหรับการ Review unbox ที่หลายๆคน ส่งคำชมกันเข้ามาอย่างหนาแน่นนะครับ ทาง inbox บ้างทางแฟนเพจบ้างนะครับ ก็ ผมได้รับคำชมมาตลอดนะครับว่าพอเถอะ หยุดเถอะ <laughs> พอแล้ว <laughs> นะครับ เราก็ยังดื้อดันนะครับทำกันมาจนกว่า หกร้อย กว่าคลิปนะครับ แล้วก็จะทำต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าสัก หกพัน คลิปอ่ะ เออ เอามันเข้าไป พอเถอะ ไม่พอผมเนี่ยพอ เอามาเข้าที่ Mouse เนี่ยนะฮะ ก็ COUGAR สองร้อย เอ็ม ตัวนี้นะครับ ถือว่าเป็นอีก Mouse ที่ที่น่าสนใจแล้วก็น่าจะตอบโจทย์สาวก gaming ได้หลายๆคนนะครับ ก็ลองไปดูกันนะครับ หลังจากนี้เดี๋ยวจะมี Review นะครับที่หน้าเว็บไซต์ Overclock Zone นะครับเป็นบทความนะครับ ก็จะระบุ ให้เห็นชัดเลยว่าปุ่มแต่ละปุ่มใช้งานยังไงมีการตั้งค่ายังไงนะครับ ก็อย่าลืมไปติดตามกันนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอขอบคุณทาง ไอ ทรี Distribution นะครับที่ ส่งเจ้าตัวนี้มาให้เราได้ unbox ให้แฟนๆชาว Overclock Zone ได้ดูกันนะครับ วันนี้ผมและทีมงาน ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามพวกเรา เจอกันใหม่เทปหน้าครับ สวัสดีครับ อย่าลืมไปดูนะคลิปเก่าๆเยอะเลย